ไปดีทุกคนม,นนนคม,ม,มินี้กำลังกับช่องของตุ๊กตาสามน้องสาเนี่ยเนาะซึ่งมอนี้น้องตุ๊กจะมาอาลองใส่สุดนางเรียนนักสุดนางเรียนลาวให้ทุกคนเบิงนะ่งเนาะซึ่งเราตัวเองกน็น่าจะอาทิตอาทิตย์หน้าอาทิตเดือนเก้าวันที่เรื่องจะต้องได้ไปอรงเรียนแล้วเหากัจะลองมาใส่สุดนางเรียนเบิ่งเนานะซึ่งน้องตัวเองกะ เรียมเงินที่จะไปซื้อสุดนางเฮียนแล้วเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเงินเล็กๆน้อยๆของน้องตัวเองที่เก็บพอไว้มาแต่โดนแต่ว่ามน้องทุกจะลองมาใส่ซุดนางเหียนเบิ้งเนาะเดี๋ยวจะให้ได้เออเอฟซีเนาะที่อยากเห็นซุดนางเฮียนลาวเดี๋ยวจะให้เบิ้งกันเลยแล้วกันเป็นซุดนางเฮียนลาวที่อ่าเป็นสิ้นแล้วก็เสื้อนางเฮียนแขนยาวเนาะเดี๋ยวเาจะมาใส่ให้ทุกคนเบิ้งไว้หนำกันเนาะเดี๋ยวทาแป๊บนึงเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวจะเอามาให้ทุกคนเบิ้งแป๊บนึงเดี๋ยวจะให้เบิ้งเบิึงเด้อ นี่นะทุกคนนี่เป็นเสื้อเฮียนที่เห่าจะใส่เนาะเป็นชุดนัางเฮียนจะเป็นเสื้อแขนยาวแบบนี้เนาะจะเป็นเสื้อแขนยาวแบบนี้ละกันอ่าอันนี้เส่เนาะอันนี้ก็จะเป็นสิ้นนักเฮียนเนาะติ้นสิ้นนี่นักเฮียนเหล่าจะบรจํากัดติ้นสินเนาะไม่เสี่ยงกระไดแต่ว่าอ่าเวลาใส่สิ้น่นะเห่าจะใส่อ่าบอกให้อ่าเกินได้นี้เนาะบอกให้ใส่สั้นเกินหัวเข่าขึ้นมาเนาะให้ ใกล้เขาเข้าลงไปเนาะซื้อนกเรียนลาวนี่เอฟซีคนอยากขอขอว่าโอ้ยน้องตุ๊กเอ้ยใส่ซื้อนักเรียนให้อ้เบิ่งแน่คือว่าอ้ยังเห็นอ้ยบเอ่าเห็นซื้อนักเรียนลาวบบเคยเห็นน้องตุ๊กใส่ขนาดคือเอฟซีไม่ก็อาจจะบูฮู้เนาะบบเห็นน้องตุ๊กใส่แต่ว่าจริงๆแล้วน้องตุ๊กกะใส่ซื้อนักเรียนลาวหลายหลายเพื่อนไทยที่เพื่อแต่ว่าไอ้เป็นเอฟซีมาไม่เป็นกะอาจจะบโบเห็นบบเห็นตอนใส่เห็นนะ ี๋ยวอันนี้จะเป็นเสื้อแขนยาวเนาะเสื้อรหเฮียน,นี้มันจะมีแขนสั้นแลวก็แขนยาวจะใส่เป็นแขนสั้นก็ได้แขนยาวก็ได้เนาะนี่เนาะน,นี่เป็นเสื้อไหล่หแขนยาวเดี๋ยวน้องตุ๊กจะไปลองใส่บึ่งเนาะว่าจะเป็นอะไรนี่กะบุฮันได้รีดเนาะทุกคนน้องตุ๊กบุมเฮียนรีดเนาะนมีตมังก่อนเด้อแม่จะซื้อมาลีดลูกๆ <c oughs> ให้แม่มีตมังเก็บเงินก่อน มันมันจะมีถุงอยู่นี่เนาทุกคนเสื้อนางเหียนนี่เสื้อนางเหียนมันจะมีถุงอยู่อยู่นี่เนาะถุงอยู่นี่แต่บางอันก็นจะบ่มีเนาะอิงตามมองใส่มองใส่เงินเวลาไปโรงเรียนมองใส่เงินเวลาไปโรงเรียนเนาะโอเคเดี๋ยวเขาจะลองไปใส่บ่กเนาะว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวจะใส่สองอย่างเนาะล้วก็จะใส่เกือแพดเนาะเกือแพนแด่เกือ ไปโรงเรียนนี่คือให้ใส่เกิร์แผ่นสีขาวเนาะทุกคนแล้วการอ่าไซซินสซเอนักเรียนแล้วกาไปองเฮียนได้แล้วแล้วก็ไปถุงกระเป๋าไปแต่ว่าน้องตุ๊กหันบุหันได้ซื้อถุงกระเป๋าเท่เนาะเดี๋ยวจึงซื้อเดี๋ยวคุณน้าจะไปซื้อคือซื้อกายังพอได้จะซื้อเขาองเฮียนไปนี้เนาะเดี๋ยวประมาณที่หน้าเลยทุกคนน่าจะจะซื้อเขาองเฮียนหลักกาที่ต่อไปหลักกาเริ่มเหยนได้เลยโอ๊ตอ๋อเจ็บเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเอามาท่าเบิ้งกันเลยทุกคนไปรอแบบนึงนะ นี่ทุกคนตอนนี้เราตัวเองได้ใส่สุดนักเียนมาแล้วเนาะเดี๋ยวอันนี้เป็นกระดุมนดเน็ตแขนเนาะคือฮอนขนาดเลยเลวลาใส่เสื้อแานเราจะต้องเอาเสื้อเียนเข้าในนลยฮอนรู้สึกว่าแปลงหีหนนี้บ้าตกใจเต็มเลยตกใจนึกว่าผีมาเียนนี่ ก็จะเป็นวันนี้เนาะซูดังเห็นแล้วก็วจะใส่เกลือแผ่นเดี๋ยวจะเอาเกลือแผ่นมาให้ใส่เนาะจะลองใส่เกลือแผ่นที่เอซีเพิ่นฝากมาให้กันเนาะจะขอเป็นคู่สีขาวเลยน,นี่เนาะจะลองใส่เบิง์กมาอ่าเป็นเกลือแผ่นคู่สีขาวเนาะเยอะ,ยะ รองเท้าสีเหลืองทุกคนก็รองเท้าไปรงเท้าสีเหลือ,องคนเป็นจมยโอนี่เนาะเป็นเกือบแ่นที่พคนฝากมาให้น้องตูนเองเป็นไงทุกคนคืออยู่บอกอู้ลืมเข้าลืมใส้บูนเหียนเนาะฮอน ส่วนอ่าอา๋อวนนี้ก็มีโบตัวใสไปก่อนโบนังเงี้ยน้องตุ๊กเจมักใส่เป็นโบชุดฟ้านาะนี่แล้วเป็นเทียมหอยในการไปหองเงี้ยของเฮาเนาะแต่ว่าเราถุงกระเป๋ารามาปีบ้างน้องถุงกระเป๋า ตัวนั้นตัวเก้าของปีกายเดี๋ยวจะลองมาเป้บึงกระเป๋าที่เป้ไปให้ทิดไปใส่มาตลอดเดีย๋ยวเขาจะลองมาเป้บึงนะ้งเนาะผมนี่กระผมใจเดินกันไรเราไปโรงเรยนนี่ทุกคนตอนนี้เุ่กระเป๋าลองมาเป้บึงเ <c oughs> นาะนี่ก็คือภูมห้างที่เราจะไปโรงเรนกัน้ะ จะประมาณนี้เนาะรัเหียนเราผู้หญิงก็จะประมาณนี้ผู้ชายยังก็จะเป็นใส่เสื้อแขาย,ายาวเนาะ้วก็เสือ้อรังเฮียน,นแลกวเก็บแพน้วกาทรงผมทรงผมกะเป็นเยบห้อยนะาบให้ยาวเกินไปเนาะแต่ว่าสั้นเท่าไรก็แห้งดีนะว่ากอย่าสั้นเกินเนาะเดี๋ยวจะโบงามากะเอาแบบพอดีมอกพอดีงามะนะสองเซนรั้วสามเซนนะ้อเหียนจำร่นไว้ให้หมอต้นจะเพิ่งกำร่นไว้ให้สองเซนเนาะ สองเซนนี่แนะส่วนมอปลายนก็คือสามเซนเนาะต้องตุงก๊กกระมอปลายเพราะว่าตุต๊กมอหูไปแล้วมอห้าขึ้ปไปจะเป็นมอปลายมอสี่ลงมาก็จะเป็นนะโอตน้นนี่ทุกคนเปนอะไรสนกเ,เรียนลาวงามอยู่บอจะงามอยู่เด้เอา่าไปโงเรียนลาวจริงๆแล้วมันก็จะต้องมีปลายติดอยู่นะแต่ว่า ป้ายทางซอกโบเห็นละคือบเห็นกับบเห็นนะเนาะซอกบเห็นแล้วมันกับบเห็นโบฮที่ซอกัเดื๋อซอกบเห็นกานี้เป็นชุดนักเรียนลาวเนาะแตกต่างจากชุดนักเรียนไทยเนาะชุดนักเรียนไทยน้นจะเป็นอ่าชุดนักเรียนไทยน้นจะเป็นใส่เสื้อนักเรียน้วก็เป็นกระโปงเนาะ้ะก็เด็กผิงก็จะใส่อ่าเป็นกระโปงผมผมสั้นเนาะผมบล็อกตรงนี้ส่วนนักเรียนลาวจะเป็นแบบนี้เนาะ จะใส่ซิ้นหลัวกับใส่เ้นังเฮียนเนาะใส่เกือแผ่นะฮะักแต่ฮักแบบนี้แหละทุกคนเหล่อตัวเองนะ รายการทุกคนกับสุดนักเฮียนนักเฮียนลาวสาวลาวของเฮากันในมืเอนี้เป็นเดททุกคนง,งามบอร์สุดเฮียนลาวอันนี้บ่งบอกแล้วฮอนแฟนคะส่วยให้คนเบียนสักทีคือฮอนขนาดเลยนะทุกคนคืออันนี้ก็เป็นสุดนักเฮียนลาวเนาะอ่าเกือบใส่เกือบแพนเซซนางเฮียน ใสเรเียเนและใส่ชินเนาะชิ้นนี้ก็แบบจะบอกให้ใส่ใกายหัวเข้าขึ้นมานะค่ะจะใส่ใกายหัวเข้าลงไปเลยมันถึงจะงามเนาะเป็นกลุลาบเปียของนักเรียนสบปาลานั่นเองเป็นยังเด็กกันทุกคนวันนี้ได้มาพบกับช่องตุตาได้แต่งซนั่งเขียนให้อายเอยสีทุกคนได้เบิรงกันเป็นยังไ่งามบบแล่ะกันเยังไงคนใส่กับงามบบ เราเสื่อยิ่แล้วโอเคทุกคนเชิญคลิปนี้เนาะน้องตุ๊กก็จะขอตัวลาไปกอนเนาะซึ่งเงียนไทยนี่กับเราเคยหลงหวังว่าจะได้ไปหลงใส่ยูเงียนไทยด้วยว่าจะเป็นแนวเด็กก็โอเคทุกคนถ้าให้มาคลิปนี้เนาะพย่ยาลืมกดไลค์อุ้ยขอโทษดิขอรีขอกดไลค์กดแสกดซับสไคร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเนาะให้คลิปต่อไปในเด้อทุกคนบ๊ายบาย จะขอเปลี่ยนเครื่องก่อนคือมันฮ้อนขนาดเดี๋ยวเอาไว้มาเบิกมือจริงกันไปโรงเรียนของเขาเนาะ